เลขนำโชคงวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 8 6 เลขชุด 2 ตัว 83 89 87 80 63 69 67 60 53 59 57 50 เลขร้อยมาลัยงวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 4 5 1 7 เลขชุด 2 ตัว 40 42 46 47 50 52 56 57 เลขชุด 3 ตัว 746 149 356 057 ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม เลขชุด 2 ตัว 64 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 46 นิตยสารสมหวังงวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 4 5 เลขเด่นในตาราง 8 4 6 5 7 เลขชุด 2 ตัว 45 46 47 48 55 56 57 58 ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม เลขชุด 2 ตัว 46 เข้า 2 ตัวบน